ย้อนคำทำนายโหรโสรจะ และหมอปลายพายกระซิบ เตือนแผ่นดินไหว สึนามิ ความรุนแรงขนาดไม่ธรรมดา ย้อนคำทำนายหมอดูดังในรายการไทยรัฐทอล์ก โหรโสรจานวลอยู่และหมอปลายพายกระซิบ ที่ทายดวงโลกจะเกิดแผ่นดินไหว สึนามิ ระวังพายุกระหน่ำกทมแผ่นดินถล่ม หมอดูดังทั้งสองท่านเคยทำนายแล้ว ให้ระวังเหตุการณ์สถานการณ์ดวงเมืองดวงโลก ประเทศใกล้เคียง โดยก่อนหน้านี้นะครับ ประเทศญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์มากมายมาตั้งแต่ต้นปี ทั้งไฟไหม้สนามบิน แผ่นดินไหวขนาดย่อม ล่าสุดแผ่นดินไหวไต้หวัน เมื่อเช้าวันที่ 3 เมษายน 2567 ระดับความรุนแรง 7.3 บริเวณชายฝั่งตะวันออกของไต้หวัน มีรายงานว่าอาคารทรุดเอียงหลายหลัง ขณะที่ญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ประกาศเตือนคลื่นสึนามิทันที หากย้อนคำทำนายจะเห็นได้ว่า โหรดังโสรจะและหมอปลายพายกระซิบ เคยทำนายเมื่อช่วงปลายปี 66 ที่คล้ายคลึงกัน ให้ระวังเรื่องดังกล่าว แผ่นดินไหว สึนามิ พายุกระหน่ำ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆหลายแห่งทั่วโลก จะส่งผลให้แกนโลกเอียงมากขึ้น ทำให้ขั้วโลกหันหาเข้าดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น การละลายของน้ำแข็งที่ขั้วโลกมีอัตราเร็วมากขึ้น ทำให้ปริมาณน้ำบนโลกเพิ่มขึ้น และเกิดน้ำท่วมไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะพื้นที่ในประเทศไทย ตามบริเวณที่ติดหรือใกล้กับทะเล นอกจากน้ำทะเลจะสูงขึ้น เข้าท่วมพื้นที่ชายฝั่งแล้ว มหันตภัยที่จะเกิดขึ้นจากน้ำตามมา ทั้งสึนามิหรือพายุ ล้วนจะมีอัตราเพิ่มขึ้น และมีความรุนแรงยิ่งขึ้นตามไปด้วย เกิดพื้นดินถล่มและทรุดตัวไปทั่วประเทศ ไม่เว้นแม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร และยังต้องระวังวาตภัยทำให้เกิดความเสียหายแก่เรือกสวนนาไร่อย่างมหาศาล เกิดน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศอีกครั้ง กรุงเทพจะจมอยู่ใต้บาดาลเป็นเวลานาน เป็นที่น่าทุกขเวทนายิ่งนัก มีผู้เสียชีวิตมากกว่าครั้งใดๆอย่างมหาศาล เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ เป็นมหาวาตภัย เรือประมงจมร่วมร้อยลำ ลูกเรือสูญหายไปเป็นพัน เกิดพายุไต้ฝุ่นในทะเลจีนใต้ เคลื่อนตัวเข้าไทย ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่าง เกิดอุทกภัยถล่มอย่างรุนแรง นับว่าเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ร้ายแรงที่สุดในรอบ100 ปี ระวังครึ่งปีหลัง การเงินตึงตัว ครึ่งปีหลัง การเงินตึงตัว ค่าครองชีพถีบตัวสูง ปัญหาหนี้สาธารณะของกลุ่มประเทศยุโรป ส่งผลกระทบกับไทย ภาคการส่งออก สหรัฐอเมริกามีเหตุร้ายแก่แผ่นดิน นอกเหนือไปจากสงครามและโรคภัยไข้เจ็บ และก็ยังมีเรื่องอันวุ่นวายปั่นป่วน และทุกพิกภัยจะเกิดขึ้นทดแทนกัน โดยทั่วไปแล้ว การอ่านดวงพอจะถอดคำพยากรณ์ตลอดปีอย่างหยาบๆสำหรับบ้านเมืองเรา และประเทศข้างเคียง ตลอดจนถึงสถานการณ์โลก อย่างไรก็ดี เป็นเพียงคำทำนายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริง นอสตราดามุสกล่าว โดยคำทำนายล่าสุดหมอปลายพายกระซิบ ก็ยังทำนายคล้ายกัน รวมถึงเรื่องแผ่นดินไหวต้องระวัง ท่านยมบอกว่า มีอีก น่าจะโซนเมียนมา เข้าเหนือไทย ไทยได้รับผลกระทบแต่ไม่เยอะ เป็นแผ่นดินไหว ท่านยมใช้คำว่า ไทยได้รับผลกระทบ เขย่านิดหน่อย และตึกสูง แปลว่ากรุงเทพ ก็จะได้รับผลกระทบจากการสั่น แปลว่าแรงอยู่ มันจะล้อกันไปกับแผ่นดินไหว สึนามิ และรอยเลื่อน ที่มีพลังในประเทศไทย จนอ่างเก็บน้ำเขื่อนแตก มันเป็นผลกระทบต่อกัน ไม่งั้นคงไม่มีรอยที่กว้างขึ้น ควรระวังในช่วงพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม 2567 แต่ของญี่ปุ่นหมดแล้ว เบาแล้ว แต่ในเรื่องของเครื่องบิน น่าจะมีอีกทีในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะเยอะหน่อย ในพื้นที่ลื่นมีไทยด้วย ตามสนามบินต่างจังหวัด อาจจะไม่มีอะไรเสียหาย แต่น่ากลัว แนะนำว่ายอมดีเลย์ดีกว่าจะเสี่ยง อย่างไรก็ดี การทำนายเป็นการเตือนสติ ไม่ได้เพื่อต้องการให้ใครตื่นตระหนก หมอปลายกล่าว